โอ้ถ่ายกับกำนัน <laughs> ถ่ายรูปกับกำนันกัน
นี่เด้ พี่น้องฝากช่องแม่ตึมด้วย
<laughs> เออ
ช่องหนูมาสนยืน
อืม ถ่ายกับกำนันนี่ซื่อดอกถ่ายกับคนดัง มันจังสิได้คะแนน
ถ่ายกับคน
<laughs> อยากถ่ายกับคนดัง
แม่ไฟแล้วมาเฮ็ดนั่นให้ละติเบิ่งนึง
เราเฮ็ดว่าหั่นกำนันเอาลงให้ในเด้ออันถ่ายกับกำนันอันถ่ายกับกำนันมื้อนั้นบ่เราบ่ทันเอาลงให้แล้วว่าเขาขานเก็บมาใส่พันนะ
คือว่าลงให้
เหมือนกำนันมาซื้อนั่นแหม เอากดติดตามให้แน่เด้อ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่ตึมแน่เลยครับเด้อ
จ้า
ช่องแม่ตึมร้านค้า
ลูกกำนันนี่ล่ะเราก็มาซื้อดีอยู่
ชุมชน
กำนันเจียวสีใดล่ะ
แม่แล้ว สีเขียวแม่สีเขียว
เขียวบ่นี่
เขียวหมดเลยอยู่นี่
เอายาอันใด
อันนี้แหละ
อืม
เราอันเป็นแม่ของหมอลำนามวิหคได้แม่ตึมนี่ ผู้ใดมาซื้อนี่หมดเด้ทีมงานหมอลำนะครับ เอามาซื้อแม่เราขายของสด ขายผัก ขายหยังเป็นร้านค้าชั้นตลาดหมองนึงแหละอยู่นี่พี่น้องชั้นเป็นตลาดจะหยังล่ะครับ มีฮอดผัก มีฮอดไข่ฮอดหมูฮอดหมาพุ่นละ
หมาบ่ได้ขาย ขายหมูอยู่
เออหมาบ่มี
หมาบ่มี
ฝากพี่น้องกดติดตามช่องแม่ด้วย แม่ของกระเฮ็ดไหม
จ้า
กดติดตามกดไลค์คันพี่น้องอยากเห็นทีมงานหมอลำนามวิหค
เออเบิ่งช่องนี้ก็
เบิ่งช่องนี้ก็เห็นคือเก่าเพราะว่าเขาก็มาซื้อของอยู่นี่หมด
เออบอกจ้ะ
เป็นร้านค้าร้านหยังทีมงานหมอลำนามวิหคมาซื้อของอยู่ร้านแม่นี่แหละหมด
กำนันจะเป็นเพี้ยนกับแม่
ร้านแม่ติ๋มนะครับ
ว่าแต่กี้ว่าถ้าอันกำนันเป็นเพี้ยนเจ้าแล้วมาข่อยว่าแล้วว่าท่านสิเป็นอยู่แล้วมาเฮ็ดให้ข่อยมื้อนั้นจังเป็นก็เลยว่า
เออ
กำนันแต่กี้แม่ข่อยมีแต่ว่ามันเป็นเฟซเก่า
เจ้
เห็นกับว่าเขาแล้วเนาะอันนี้เฟซใหม่แต่กี้เฟซแม่มันเป็นภาษาอังกฤษนี่ได้เปลี่ยนเฟซใหม่กำนันเอาลงให้แน่
กำลังเอาฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามนะครับถ้าเบิ่งคลิปใหม่ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ